ผลิตภัณฑ์นะที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุด และมียอดจำหน่ายสูงสุดของบริษัทเอ็มซาคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวไวทอลสตาร์นะฮะ ตัวเนี้ย เป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมเลยเรามาดูว่ามันมีส่วนช่วยยังไง ส่วนประกอบสำคัญของตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ของเราเนี่ยนะฮะ มันประกอบด้วยสารที่ชื่อว่าแกมมาออริซานอลนะครับกรดเฟอรูลิกกรดไขมันโอเมก้าสามซึ่งส่วนประกอบตัวนี้มันจะอยู่ใน รำข้าวและจมูกข้าวนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะ ข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ยมันจะเป็นข้าวขาวสิ่งที่ให้ก็คือข้าวมันก็คือแป้งแป้งถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆมันจะสะสมเป็นไขมันและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในที่สุดแทนที่จะให้ประโยชน์กับให้โทษด้วยซ้ำไป แต่ในส่วนของน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยไอไอสารประกอบที่ว่าเนี่ยคือตัวแกมมาออริซานอลซึ่งจะมีฤทธิ์ในการที่จะไปช่วยนะครับลดระดับไขมันที่อยู่ในเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ลดอัตราการเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตันเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดนะครับอยากจะให้พวกเราจำนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับคนที่รับประทานแป้งและมีการสะสมของไขมันเยอะๆเนี่ยมันจะไปสะสมส่วนหนึ่งนะฮะมันจะไปสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดอยู่ในหลอดเลือดของเราสังเกตถ้าหลอดเลือดตรงเนี้ยมันคือการที่หัวใจเต้นแล้วก็สูบฉีดเลือดออกมานะครับแล้วถ้ามีไขมันที่ไปอุดตันตามผนังหลอดเลือดเนี่ยการสูบฉีดเลือดเพื่อจะส่งเม็ดเลือดขาวส่งน้ำเลือดส่ง สารอาหารต่างๆที่ผ่านกระแสเลือดเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากพอเป็นไปได้ยากปั๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ คือการที่ผนังหลอดเลือดบริเวณที่มีไขมันอุดตันเนี่ยมันก็จะเกิดการเปราะนะครับเกิดการที่มันอาจจะไม่มีความชุ่มชื้นจนในที่สุดอาจจะมันมันอาจจะแตกง่ายเป็นสาเหตุของการที่หลังจากที่โรคหัวใจเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาเช่นเป็นโรคหลอดเลือดอ่ะแตกในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยแกมมาออริซานอลเนี่ยมันจะไปเชื่อไปไปลดการสะสมของไขมันดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าความเสี่ยงก่อต่อการเกิดภาวะที่หลอดเลือดแตกก็จะลดน้อยลงนะครับการที่หัวใจทำงานนะน้อยลงเพราะไม่ต้องออกแรงในการสูบฉีดโลหิตหนักมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงของการที่จะเกิดเป็นโรคหัวใจมันก็จะลดน้อยลดน้อยลงตามลงไปด้วยนะครับแล้วตัวแกมมาออริซานอลเองนะฮะมันจะมีประกอบไปด้วยโทคอนกรุ๊ปนะฮะคือวิตามินอีนะฮะในกลุ่มโทโคไตอีนอลเนี่ยนะฮะมันจะมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดนะฮะ ความรุนแรงของมะเร็งลดการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะฮะเพราะสังเกตว่าเมื่อตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมันลดการอักเสบได้ ตัวเซลล์มะเร็งนะเซลล์มะเร็งไม่ใช่เชื้อโรคนะเซลล์มะเร็งคือภาวะผิดปกติของเซลล์ต่างๆในร่างกายมันจะแพร่กระจายได้และมันก็จะลุกลามไปในเซลล์ที่ผิดปกติทั้งหลาย พอน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวมันลดการผิดปกติลดอนุมูลอิสระลงได้นะความผิดเพี้ยนของเซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็จะลดน้อยลง ตัวเซลล์มะเร็งมันก็จะถูกจำกัดการเจริญเติบโตของมันได้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับไอ้ตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปเป็นยาต้านมะเร็งได้เหรอนะ วงการแพทย์ยังหาทางรักษามะเร็งยังไม่ได้เลยแต่ วงการแพทย์อย่างที่บอกไปฮะไม่ใช่ว่าวงการแพทย์ไม่ดีวงการแพทย์คืออาจจะไปแก้ที่ปลายเหตุแต่ตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวการรับประทานอาหารเสริมเนี่ยจะเป็นการที่ไปแก้ที่ต้นเหตุคือไปลดนะฮะสาเหตุของการเกิดมะเร็งคือต้านอนุมูลอิสระนะครับและที่สำคัญคือตัวแกมมาออริซานอลในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับยังมี ส่วนผสมยังมีออกแสดงฤทธิ์ในการที่จะป้องกันการแก่ก่อนวัยเพราะในเมื่อเซลล์ไม่ถูกทำลายนะครับ การที่ผิวพรรณมันจะแย่ลงการที่ผิวพรรณมันจะเสื่อมลงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับตัวแกมมาออริซานอลในตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเราเนี่ยมันยังเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโตนะครับซึ่งฮอร์โมนตรงนี้ที่เรียกว่า growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งมานะครับตอนที่เราหลับสนิทในตอนกลางคืนนะครับซึ่งโดยปกติโดยปกติแล้วนะด้วยภาวะที่เศรษฐกิจภาวะที่เรามีงานมีการที่เราต้องรับผิดชอบมากๆเนี่ยบางทีโรคนอนไม่หลับเป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะมากพอนอนไม่หลับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ growth hormone มันหลั่งตอนที่เราหลับสนิทพอนอนไม่หลับร่างกายก็ไม่มีการหลั่ง growth hormone ออกมาพอไม่ได้หลั่ง growth hormone ออกมานะครับร่างกายก็จะทรุดโทรมเพราะฮอร์โมนแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวคือ growth hormone มันไม่ถูกหลั่งออกมานั่นเองนะครับดังนั้นพอเราได้กินน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมันจะไปทำให้นะครับ การนอนหลับของเราดีขึ้นนะพอหลับสนิทขึ้นนะครับกลไกต่างๆมันก็ฟื้นมาทำงานได้เป็นปกติมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อนะระบบการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายก็กลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะดังนั้นมันเป็นผลพวงที่ตามมาจากน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมในเรื่องราวของการที่บอกว่าแกมมาออริซานอลในน้ำมันในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับมันยังช่วยลดการสูญเสียแคลเซียมในปัสสาวะนะครับเวลาที่เราปัสสาวะออกมาในแต่ละวันวันละหลายๆครั้งเนี่ยนะ ทุกครั้ง จะมีการถ่ายทิ้งนะตัวแคลเซียมที่ปนออกมากับปัสสาวะของเรานะครับแล้วแคลเซียมที่ปะปนออกมาเนี่ยนะฮะอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะ ปัสสาวะออกมานะมันจะถูกไปพักที่กระเพาะปัสสาวะซะก่อนนะแต่การที่เราได้รับประทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยตัวแกมมาออริซานอลและกรดเฟอรูลิกในน้ำมันรำข้าวอ่ะมันจะมีส่วนช่วยในการที่จะดึงแคลเซียมกลับมาเวียนใช้ได้ใหม่ ดังนั้นพอแคลเซียมไม่ถูกสูญเสียไปมากนะครับอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ แกมมาออไซนอลยังลดอาการปวดท้องก่อนมีประจำเดือนเพราะมันได้ปรับสมดุลนะฮะเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงได้ด้วยนะครับฮอร์โมนในภาวะวัยทองฮอร์โมนที่เกิดทำให้เกิดความเสื่อมต่างๆเช่นนะครับพอเข้าสู่วัยทองเนี่ย อาจจะเป็นโรคผิวแห้งกระดูกพรุนผิวหนังเหี่ยวย่นนะฮะและรวมถึงอ่ะ ภาวะความปรวนแปรของเรื่องอารมณ์ นะน้ำมันรำข้าวมันจะไปปรับฮอร์โมนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนของเพศหญิงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้อาการวัยทองต่างๆมันจะลดความรุนแรงลงหรือแม้กระทั่งแทบจะไม่มีอาการเลยนะครับนี่คือทั้งหมดคือเรื่องราวของน้ำมันรำข้าวนะครับและที่สำคัญที่สุดนอกจากตัวแกมมาออไซนอลแล้วตัวออเลซาเซรามายแล้วอ่ะในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ยังประกอบไปด้วยเลซิตินฟอสโฟลิปิดซึ่งจะมีผลต่อระบบประสาทช่วยเกี่ยวกับความจำนะครับช่วยทำให้ไอไอ การสร้างนะครับ ผนังเซลล์ของประสาทของระบบสมองของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นจึงทำให้สามารถป้องกันเซลล์ประสาทจากการทำลายของสารพิษของอนุมูลอิสระที่ไปทำเป็นสาเหตุของความจำเสื่อมของโรคเครียดของการที่เป็นโรคซึมเศร้าต่างๆเนี่ยลดความรุนแรงลงนะครับความจำก็ดีขึ้นอาการเครียดก็น้อยลงนะครับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยเลซิตินฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันยังมีสารที่ชื่อว่านะครับ ไอไอสารเลซิตินเนี่ยมันจะไปช่วยนะครับ ในการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอนโดฟินซึ่งเอนโดฟินตัวเนี้ยเป็นเป็นฮอร์โมนแห่งการสร้างความกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยและรู้สึกสดชื่นมันเป็นผลสืบเนื่องจากการที่ร่างกายหลับสนิทจากการทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวร่างกายมีการหลั่ง growth hormone ออกมาการหลั่งเอนโดฟินก็ดีขึ้นด้วยอันนี้คือผลพวงทั้งหมดแต่ อย่าลืมนะย้อนกลับไปคำว่าน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไม่ใช่ยา มันคือเป็นตัวที่ไปช่วยทำให้กลไกการทำงานของร่างกายในทุกส่วนกลับมาทำงานได้ปกติและประกอบกับอีกตัวหนึ่งที่อยากจะตอกย้ำนะฮะที่ เป็น โปรตีนชงดื่มของบริษัทไวของของบริษัทเอ็มตาที่ ชื่อว่ามัลติโปรไวทัลสตาร์ของเรานะฮะ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆนะในปัจจุบันเพราะอะไรครับเรามาทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วโปรตีนเนี่ยเป็นหนึ่งในสารสำคัญที่ร่างกายขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะโปรตีนจริงๆแล้วมาจากคำว่าโปรตีออสนะครับแปลว่าเป็นสิ่งแรก ที่จำเป็นที่สุดของร่างกายสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะโปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของทุกๆเซลล์ของทุกกลไกการทำงานทุกส่วนในร่างกายนะครับไล่มาตั้งแต่เส้นผมไปจรดปลายเท้าปลายเล็บเท้าเนี่ย ทุกอย่างล้วนแล้วมีล้วนแล้วแต่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นนะครับเขาสรุปออกมาว่าในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักตัวเจ็ดสิบกิโลกรัมเนี่ยจะประกอบด้วยโปรตีนถึงสิบเอ็ดกิโลนะครับและส่วนอื่นนะมันก็จะเป็นน้ำนะถ้าเอาร่างกายของคนเราอะมาตากให้แห้งเลยนะฮะต้องบอกว่าที่เหลือทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ทุกส่วนที่มันเหลือนะคือโปรตีนทั้งสิ้น นะครับแล้วถ้ารีดน้ำออกไปทั้งหมดอ่ะเราจะสังเกตว่านะมัน ในร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำเยอะมากนะครับและส่วนที่เหลือมันคือโปรตีนนะครับโดยโปรตีนทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในกล้ามเนื้อมั่งอยู่ในผิวหนังอยู่ในหลอดเลือดอยู่ในตับไตอยู่ในอวัยวะทุกส่วนสมองปอดหัวใจกระดูก และ ของเหลวเช่นระบบน้ำย่อยระบบฮอร์โมนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นนะฮะอย่างที่เราจำได้นะถ้าเราถ้าเราสมัยก่อนตอนที่ตอนเป็นเด็กที่เราเรียนมาเขาบอกว่า ร่างกายจะถูกซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับรวมถึงช่วยในการเจริญเติบโตเนี่ยต้องมีโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยที่เราจะสามารถหาโปรตีนได้จากการบริโภคทั้งเนื้อสัตว์และพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่นมข้าวเจ้าแป้งข้าวสาลีถั่วเหลืองเต้าหู้นะครับ รวมถึง ถั่วชนิดต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีโปรตีนทั้งสิ้นนะครับสรุปออกมาเขาบอกว่าร่างกายของคนเราต้องการโปรตีนประมาณหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม นะครับ แต่อย่างที่บอกไปฮะโปรตีนนะต้องเป็นโปรตีนบริสุทธิ์นะไม่ใช่โปรตีนที่มีไขมันปะปนมาด้วยกินเนื้อหนึ่ง หนึ่งกิโลนะฮะหรือว่ากินเนื้อหนึ่งกรัมคิดว่าจะได้โปรตีนทั้งหนึ่งกรัมนะไม่ใช่นะครับเพราะมีส่วนผสมอื่นปะปนนะถ้าตัดจากข้อสรุปตรงนี้เราจะเห็นว่าโดยปกติแล้ว เรารับประทานอาหารในแต่ละวันนะเราได้รับโปรตีนไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับเช่นน้ำหนักตัวแปดสิบกิโลกรัมก็ต้องการโปรตีนมากถึงแปดสิบกรัมถ้าน้ำหนักตัวเราหกสิบกิโลกรัมก็ต้องการโปรตีนมากถึงหกสิบกรัมนะต่อวันนะครับแต่สังเกตว่าบางทีอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยโปรตีนที่ได้รับอ่ะมันไม่เพียงพอส่วนที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแป้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไขมันนะที่เราเราได้รับเข้าไปแทนที่จะส่งผลดีต่อร่างกายกลับเป็นผลร้ายนะครับ และบางทีนะครับในบางช่วงขณะนะ ร่างกายต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติคือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะเพราะอะไรครับเพราะบางทีร่างกายสูงวัยขึ้นร่างกายมีอายุมากขึ้นร่างกายเกิดอาการนะฮะเครียดเกิดอาการอ่อนเพลียเพลียแรงเกิดอาการป่วยไข้เนี่ยตรงเนี้ย ร่างกายก็ต้องมีความต้องการปริมาณโปรตีนที่มากขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไปนะครับทำให้ ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปเสริมสร้าง ส่วนต่างๆที่ต้อง เป็นตัวที่จะดึงพลังงานในร่างกายออกมาใช้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางบางทีคนที่มีโรคประจำตัวนะฮะมีภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์ของร่างกายเนี่ยนะครับเลยต้องการโปรตีนเข้าไปเพื่อซ่อมแซมในส่วนนั้นๆนะครับถ้าไม่อย่างนั้นร่างกายก็เสื่อมลง สังเกตนะฮะกล้ามเนื้อนะครับ เซลล์กล้ามเนื้อพออายุมากขึ้นเซลล์กล้ามเนื้อก็เสื่อมลงนะพออายุมากขึ้นเซลล์กล้ามเนื้อถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระถ้าอย่างเงี้ยฮะก็จะทำให้ ระดับเซลล์นะมันเกิดการอักเสบขึ้นพอเกิดการอักเสบขึ้นต้องการโปรตีนในการในการที่จะไป เสริมสร้างและซ่อมแซม กลับพบว่าร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะสิ่งที่ทำให้ โรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกี่ยวกับโรคเสื่อมต่างๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาเยอะมากในสังคมปัจจุบันนะครับแล้วสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าเรากำลังขาดโปรตีนมันคืออะไรยกตัวอย่างเช่น ร่างกายจะโหย นะครับแล้วก็กระหายของหวานอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะอันนี้แสดงว่าขาดโปรตีนละ เบลอคิดอะไรไม่ค่อยออกหัวสมองมันตื้ออย่างเงี้ยฮะขาดโปรตีน ไม่มีแรงนะครับอย่างที่บอกฮะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่ที่ไหนก็ไม่สดชื่นไม่กระชุ่มกระชวยนะร่างกายกำลังขาดโปรตีนนะครับป่วยง่ายเป็นแผลและหายช้าผมร่วงเล็บเปราะอย่างเงี้ยอันนี้คือสัญญาณของการขาดโปรตีนทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเรามาดูนะฮะการที่จะเสริมโปรตีนเนี่ยได้รับ แล้วได้รับประโยชน์สูงสุดเนี่ยต้องบอกว่ามัลติโปรมีบทบาทเยอะมากเพราะอะไรครับเพราะมัลติโปรของเราเนี่ยเป็นโปรตีนที่ประกอบด้วยโปรตีนหกอย่าง ทั้งโปรตีนจากปลาโปรตีนจากถั่วเหลืองโปรตีนจากนมและโปรตีนสกัดพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น branched chain amino acid ไม่ว่าจะเป็น creatine monohydrate และ milk protein hydrolysate ที่เป็นโปรตีนที่สกัดจากนมนะครับแล้วไม่มีไขมัน ไม่มีสิ่งปนเปื้อนนอกจากโปรตีนล้วนๆนะครับ ยังไม่พอฮะโปรตีนยังประกอบไปด้วยนะฮะสารสกัดไม่ใช่สารสกัดส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเวลมูนที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคการติดเชื้อและเซลล์มะเร็งให้กับร่างกายได้ด้วยมันเป็นยังไงเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับซึ่งไอ้ตัวเวลมูนที่ว่าเนี่ยอันนี้ยังยังไม่ได้พูดถึงถ้าย้อนกลับมานะฮะร่างกายของเราอย่างที่บอกไปทุกส่วนในร่างกายล้วนแล้วแต่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น บางทีถ้าเราเลือกรับประทานโปรตีนบางชนิดที่เป็นส่วนที่สกัดมาจากถั่วโปรตีนบางชนิดก็สกัดมาจากพวกนมเท่านั้นนะครับมันไม่ครบมันไม่หลากหลายพอต่อการที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในร่างกาย บริษัทเอ็มตาโดยมัลติโปรเนี่ยฮะก็เลยเลือกที่จะออกแบบมัลติโปรออกมาให้เป็นโปรตีนที่ประกอบด้วยโปรตีนหลากหลายถึงหกแหล่ง นะและครบถ้วนต่อความต้องการของร่างกายที่จะนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการที่ไปเสริมสร้างครบทุกองค์ประกอบทุกส่วนในร่างกายนะครับ และประกอบไปด้วยเบลมูนนะครับไอเบลมูนที่ว่าเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าจริงๆชื่อ ของเขาเนี่ยคือ เบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกนะครับซึ่งเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอยู่ในหลากหลายแหล่งเช่นในเห็ดหลินจือเราอาจจะเคยได้ยินในเห็ดหลินจือก็มีเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกที่ว่านะครับแล้วก็อยู่ในยีสต์นะครับโดยเฉพาะอย่างนี้ตระกูลยีสต์ดำเนี่ยจะมีปริมาณของเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกปริมาณที่เยอะที่สุดและตัวยีสต์ดำตัวนี้นะฮะมันคือหลังจากที่ร่างกาย ได้รับ สารไอตัวเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะถูกดูดซึมที่ผนังลำไส้เล็กนะครับแล้วเข้าไปนะครับทำให้ ภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้น เรามาสังเกตว่าจริงๆแล้วสมัยที่เราอายุยังน้อยอยู่ เราจะไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยไข้เพราะระบบภูมิร่างภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับแต่พออายุมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นอายุมากกว่าสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ระบบเม็ดเลือดขาวที่เป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยนะครับมันจะมีหัวหน้าเม็ดเลือดขาวอยู่ตัวหนึ่งเห็นภาพให้อธิบายยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะฮะเม็ดเลือดขาวมันมีไม่รู้กี่กี่ล้านล้านเซลล์ในร่างกายของเรานะครับแต่มีหัวหน้าของมันนะอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแมคโครฟาจที่เป็นหัวหน้าของบรรดาเม็ดเลือดขาวทั้งปวงมันจะคอยกำกับให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับแต่พออายุมากขึ้นนะฮะเช่นอายุเกินสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับตัวเม็ดเลือดขาวที่เป็นหัวหน้า ตัวเนี้ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะ หยุดทำงานนะที่ภาษาที่เราเรียกว่ามันจะจำศีลไม่ยอมทำงานมีเชื้อโรคผ่านหน้ามันมีเซลล์ผิดปกติเช่นเซลล์มะเร็งสิ่งแปลกปลอมต่างๆเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ทำงานไม่บอกให้ลูกน้องไม่บอกให้บริวารของมันคือเม็ดเลือดขาวทั้งปวงนะ ไปทำการทำหน้าที่กำจัดนะครับแล้วก็ไปยับยั้งไอ้สิ่งแปลกปลอมตรงนั้นนะครับแต่ หลังจากเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนเนี่ยฮะประมาณ สิบยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าตัวเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกนะฮะที่สกัดจากยีสต์ดำนะฮะที่มีปริมาณที่เยอะเนี่ยนะครับถ้าเราสกัดไอ้ตัวนี้เข้ามาได้และเข้าสู่ร่างกายนะครับมันจะไปทำหน้าที่ไปปลุกให้เม็ดเลือดขาวที่จำศีลนะกลับขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ตัวเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดหลายประเภทนะครับแต่บังเอิญบริษัทไบโอเทล่าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ยไปวิจัย และไปคัดสรรให้มันมีคุณภาพสูงสุดนะครับจนค้นพบนะโดยใช้ทุนวิจัยถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะพอค้นพบตัวนี้ได้ก็จดลิขสิทธิ์เป็นชื่อว่าเวลมูนและประกาศขายให้หนึ่งประเทศหนึ่งเจ้าเท่านั้นปรากฏว่าบริษัทเอ็มตาโดยมัลติโปฮะก็เลือกที่จะซื้อลิขสิทธิ์เวลมูนเนี่ยเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ามัลติโปนะครับดังนั้นพอร่างกายได้รับประทานไอตัวโปรตีนหกแหล่งที่อยู่ในมัลติโปเข้าไปประกอบกับนะครับมีเวลมูนเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยเนี่ยโปรตีนก็ไปทำหน้าที่ซ่อมแซมและสร้างเสริมส่วนที่ สึกหรอของร่างกายนะครับตามหน้าที่ของมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอตัวเวลมูนที่ว่าพอเข้าสู่ร่างกายปั๊บเนี่ยมันก็จะไปปลุก นะครับตัวเม็ดเลือดขาวที่หยุดทำงานให้กลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับพอกลับขึ้นมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งไอตัวแมคโครฟาจที่ว่าเนี่ยฮะเม็ดเลือดขาวหัวหน้าเนี่ยมันก็จะไปพอลุกขึ้นมาทำงานได้อีกครั้งนึงมันก็จะไปทำหน้าที่ของมันคือไปควบคุมเม็ดเลือดขาวบริวารให้ทำหน้าที่ อย่างสมบูรณ์แบบนะเจอเซลล์มะเร็งเจอเชื้อโรคเจอสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะมันก็จะทำให้ ร่างกายของเราปลอดภัย นะครับและก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดนะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นโรคเสื่อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งอนุมูลอิสระต่างๆที่มันเกิดขึ้นร่างกายและเป็น สิ่งที่ทำให้เซลล์ต่างๆมันผิดเพี้ยนไปนะยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะ เอส แอล อี อย่างเงี้ยภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยเกิดจากอะไรฮะเกิดจากเม็ดเลือดขาวบริวารนะมันทำงานเกินหน้าที่ของมันแต่พอแมคโครฟาจที่ได้รับการ ปลุกให้ตื่นจากตัวเวลมูนเนี่ยกลับมาทำงานได้สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งอาการภูมิแพ้ต่างๆก็จะดีขึ้นเป็นลำดับด้วยนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมถึงนะยกตัวอย่างเช่นแม้แต่การที่ปัจจุบันคนเราจะกังวลกันมากเกี่ยวกับเรื่องราวของ การที่ได้รับ การกระตุ้น คือการฉีดวัคซีน นะครับตามความเข้าใจของผมเองนะเอามาแบ่งปันกันในวันนี้ก็คือ บางทีการที่เราได้รับเชื้อโรคนะที่เราเรียกว่าวัคซีนนะเข้าสู่ร่างกายของเรานะมันจะไปสร้างและไปกระตุ้นให้ตัวแอนติบอดีคือภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำหน้าที่ของมันนะครับแล้วถ้าบังเอิญไอ้ภูมิคุ้มกันที่ว่านะมันกลับมาทำหน้าที่ของมันนะเพราะว่ามัน มันค้นพบว่ามีสิ่งแปลกปลอมคือเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายคือมาจากวัคซีนนั่นนะมันก็ไปทำหน้าที่ของมันแล้วบังเอิญไอ้วัคซีนที่ว่าวัคซีนที่ป้องกันเกี่ยวกับ ไวรัสทั้งหลายเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ผนังของหลอดเลือด แล้วถ้าเม็ดเลือดขาวทำงานเกินหน้าที่แทนที่มันจะไปกำจัดเฉพาะเชื้อโรคนะมันจะไปกำจัดเอาไอ้ตัวผนังของหลอดเลือดของเราด้วยจึงเป็นสาเหตุว่าบางครั้งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วผนังหลอดเลือดแตกเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตไปหรือแม้กระทั่งรุนแรงถึงขนาดบางคนต้องกับถึงกับเสียชีวิตไป แต่โดยความเข้าใจของผมผมจะค้นพบว่านอกจากการที่น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังหลอดเลือดแล้วนะครับตัวมัลติโปรที่มีเวลมูนเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเม็ดเลือดขาวในร่างกายทำงานได้ตามหน้าที่ของมันไม่ทำงานเกินหน้าที่สิ่งที่เป็นผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนนะมันก็จะลดน้อยลงหรืออาจจะแทบไม่มีเลยนะครับอันนี้คือทั้งหมดตามความเข้าใจของผมนะครับแล้วเวลมูนที่ว่าเนี่ยมันบางคนอาจจะกังวลว่าตัวเวลมูนเนี่ยมันจะไปทำให้ มันไอตัวเม็ดเลือดขาวอะทำงานมากเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเพราะเม็ดเลือดขาวที่ได้รับเวลมูนเนี่ยจะสามารถค้นหาและจับกินสิ่งแปลกปลอมและทำลายสิ่งแปลกปลอมในร่างกายได้เร็วขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าไปเพิ่มปริมาณของเม็ดเลือดขาวให้มันมากขึ้นมาไม่ใช่นะครับ โปรตีนที่เข้าสู่ร่างกายจะไปทำให้ไขกระดูกสามารถผลิตเม็ดเลือดขาวขึ้นมาได้ตามปกติของมัน แต่เม็ดเลือดขาวที่ผลิตออกมานั้นมันจะทำงานได้ทรงประสิทธิภาพและทำงานได้เต็มหน้าที่ของมันโดยที่มีเวลมูลเป็นตัวกำกับอีกครั้งหนึ่งอธิบายกันง่ายๆอย่างนี้นะฮะผู้รับประทาน เวลมูลได้รับเวลมูลเข้าสู่ร่างกายอาการต่างๆของร่างกายก็จะเป็นปกตินะฮะร่างกายก็จะ แจ่มใสขึ้นร่างกายก็จะมีจิตใจที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้นะฮะอยากจะแบ่งปันว่า วินาทีนี้ช่วงนี้ ในยุคที่การดูแลร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญกันนะและทุกผู้คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันข้างหน้านะรู้แล้วแต่หันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นการรับประทานอาหารเสริมด้วยความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มไวท์สตาร์ และที่ขาดไม่ได้จริงๆนะก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเสริมด้วยตัวมัลติโปรจำเป็นมากๆเลย มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตแข็งแรงขึ้นได้ด้วยไวท์สตาร์จริงๆนะ